นะครับดูการตีความอย่างคดีบิ๊กโจ๊กเนี่ยใครๆก็บอกว่ามาตราหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง เอ่อบิ๊กโจ๊กต้องคดีอาญามีศาลออกหมายจับ ให้ออกได้เลยนะ อาจารย์วิษณุบอกไม่ได้ไม่ได้ต้องไปดูมาตราอื่นบ้างสิดูทำไมแค่ร้อยสามสิบเอ็ดไปดูร้อยยี่สิบวรรคสี่บ้างสิเห็นนะ แกก็บอกว่าไปดูมาตราอื่น กฎหมายตำรวจมีตั้งหลายมาตราดูอยู่มาตราเดียวไปดูมาตราอื่นดูสินะไปดูมาตราไหนที่ โจ๊กได้ประโยชน์มีไหมก็ไปดูร้อยยี่สิบวรรคสี่หรืออะไรเนี่ยผมนะก็ถ้าจะให้ออกนะถ้าจะให้ออกนะครับ นะถ้ามีการตั้งกรรมการสอบสวนแล้วเนี่ยก็ต้องฟังคณะกรรมการสอบสวนก่อนต้องให้เขาแนะนำมาก่อนว่าควรออก ถ้าไปทำตามขั้นตอนเนี่ยโจ๊กก็เสียหาย อันนี้อาจารย์วิษณุแกบอกนะครับ นะพออาจารย์วิษณุพูดแบบนี้ปุ๊บอ่าเข้าทางพี่โจ๊กผมเลยจุกรูพี่โจ๊กก็แนบเอกสารเลยอาจารย์วิษณุบอกแล้วนะ นะต่อศักดิ์นะตายนะ ว่าต้องทำตามขั้นตอนไม่ควร เงี่ยนกระหือรือไล่กูออกนะต้องทำตามขั้นตอนเพราะนั้นมึงแก้ไขซะ เออถ้ามึงไม่แก้ไขเนี่ยกูก็จะฟ้องมึงแหละ นะว่าแล้วก็เช้าก็ไปอาญากรุงเทพใต้คดีหมิ่นประมาท นะก็ฟ้องอ่าบิ๊กเต่าหมิ่นประมาทให้สัมภาษณ์ทีวีทำนองว่าโจ๊กทำผิดไปแล้วหรืออะไรทำนองเนี้ยเอาข้อมูลในสำนวนมาเปิดเผยอะไรเงี้ยนะเข้าไปติดตามข่าวก็คือประมาณนี้ช่วงบ่ายปุ๊บก็ไป ร้องเรียนปปชเลยนะครับใครบ้างล่ะครับก็ บิ๊กต่ายรักษาการผบ.ตร.เป็นคนเซ็นให้กูออกหนึ่งคนอีกสองคนก็กองคดีกับกองวินัย นะครับมีหน้าที่ชงเรื่องให้ บิ๊กต่าย ให้โจ๊กออกจากราชการเขาก็ไปร้องเรียนก็เป็นสิทธิ์ของเขา ส่วนผิดหรือถูก นะครับผิดหรือถูกเป็นหน้าที่ของศาลถามว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องฟังกฤษฎีกาไหมจะฟังก็ได้ไม่ฟังก็ได้ เพราะอะไรเพราะกฤษฎีกาก็เหมือนทนายเหมือนที่ปรึกษากฎหมาย นะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแนะนำอย่างนั้นอย่างนี้ส่วนหน่วยงานราชการจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เห็นเป็นไรโดยเฉพาะการตั้งข้อสังเกต นะครับว่ากระบวนการในการให้โจ๊กออกจากราชการเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาไม่ได้ถามไปนะครม.ก็ไม่ได้ถามไปแต่ อาจารย์วิษณุเนี่ยแกแถมให้ นะไม่รู้ว่าแถมแถมให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือแถมให้โจ๊กก็ไม่รู้ก็ไปคิดเอาเอง นะครับก็ไปเข้าทางโจ๊กโจ๊กก็เลยเอาความเห็นกฤษฎีกาเนี่ย มามาร้องเรียนมา แจ้งแจ้งความปปชอะไรก็ว่าไปนะเป็นข่าวเมื่อวานเนี่ย นะจนสำนักข่าวเขาบอกว่าโจ๊ก ไล่ฟ้องดะ ตั้งแต่ ใครอ่ะ เอ่อเขาเรียกอะไรตาย เตา อ่าเดี๋ยวอาจจะเป็นต่อหรือเปล่าหรือนายกหรือเปล่าก็บอกว่านายกยังนิ่งเฉยเป็นผู้บังคับบัญชาของผบตรอย่านิ่งเฉยต้องแก้ไขคำสั่งให้โจ๊กกลับไปรับราชการ นะส่วนนายกเศรษฐาก็บอกเอากูเองก็ยาวตัวไม่ค่อยรอดและศาลรัฐธรรมนูญก็จะจะพิพากษากูไม่กี่วันแล้ว และดันให้กูก็ไปยุ่งเกี่ยวกับพวกตำรวจอีกเดี๋ยวแม่ก็ฟ้องกูอีกนะและอย่างตัวกูเองก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรมากนักเศรษฐาคิดอยู่ในใจนะเพราะอะไรกูก็ต้องรอรับโทรศัพท์จากพี่เหลี่ยม เอ่อพี่ทักษิณเนี่ยจันทร์ส่องหล้าเนี่ยนายกตัวจริงก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับคือสถานการณ์การบ้านการเมืองตอนนี้นายกก็อำนาจเต็มก็อยู่ที่จันทร์ส่องหล้า นะครับแล้วก็ โจ๊กก็ขู่จะฟ้องแล้วไว้เนี่ยถ้ามึงไม่ ไม่แก้ไขคำสั่งให้กูกลับไปรับราชการกูก็จะฟ้องมึงจะลอยตัวไม่ได้ บอกนายกเลยจะลอยตัวไม่ได้ต้อง นะสั่งเลย ให้โจ๊กกลับรับราชการกูจะได้เป็นรองผบตร เบอร์หนึ่ง และจะได้รักษาการและขึ้นมาเป็นอะไรเนี่ย เอ่อขึ้นมาเป็นผบตรคนต่อไป นะครับเออแล้วก็ถ้ากูได้ทุกอย่างแล้วกูจะถอนฟ้องทุกคน ผมฟังแล้วเป็นประมาณนี้นะถอนฟ้องทุกคนนะกูจะไม่เอาแล้วไอ้ใครที่โดนกูฟ้องเนี่ยถ้ากูได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วผมฟังพี่โจ๊กพูดประมาณนี้นะ นะครับแต่ตอนนี้กูก็ฟ้องไปก่อนเพราะว่าไม่ให้กูอ่ามาเป็นรองผบตรกูจะได้เป็นรักษาการแล้วเป็นผบตรคนใหม่เสือกไม่ให้กูเป็นแล้วกูทำผิดอะไรทำผิดอะไรเออนะ อ่าพี่โจ๊กแกก็บอกว่ากูทำมาผิดอะไร นะไล่ออกกูก็ไม่ทำตามขั้นตอนอาจารย์วิษณุก็บอกแล้วพวกมึงทำไมไม่เชื่ออาจารย์ อาจารย์จะเป็นปรมาจารย์นะ คณะกรรมการกฤษฎีกาในสิบต่อศูนย์แล้วนะพวกมึง นะครับนะพี่โจ๊กคงจะพูดในแนวนี้ที่ผมฟังข่าวนะถ้าผมพูดผิดพูดถูกก็อย่าฟ้องผมเลยนะพี่โจ๊กผมกลัวนะ นะครับผมกลัวติดคุกนะครับก็คือประมาณนี้แหละ นี่เรื่องราวก็คุยพูดจาภาษาชาวบ้านกับพี่เดชก็ประมาณนี้แหละแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีเข้าแล้ว เข้ากตรชุดใหญ่มีนายกนั่งหัวโต๊ะ ก็ตกลงแล้วจะ ยืนยันไหมการให้โจ๊กออกจากราชการชอบไหมถ้าชอบก็ส่งอนุเลยส่ง ในหลวงนะครับทูลเกล้าแล้วก็ ให้ทรงลงพระปรมาภิไธยสมมติว่าเกิดให้ออกจากราชการโจ๊กก็จบแล้วจบเรียบร้อยเลย นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยโจ๊กก็ต้องเร่งหน่อยเพราะช้าไม่ได้ ต้องเร่งทำไงแล้วแต่จะให้เพิกถอนคำสั่งเร็วที่สุดเห็นได้ข่าววันนี้อาจจะไปพบท่านผบตรพลตำรวจเอกต่อศักดิ์หรือเปล่านะครับอีกทางหนึ่งนอกนั้นก็ไปฟ้องพวกตำรวจคู่อริทั้งหลายนักวิพากษ์วิจารณ์ตำรวจเซเลบก็ฟ้องเพื่อนผมก็คือพี่แต้ม นะพี่แต้วมาเตรียมรับหมายศาลนะครับถ้าแพ้ก็ติดคุกไปนะชอบอะไรก็บอกเดี๋ยวจะเอาไปเยี่ยมข้าวผัดโอเลี้ยงเนี่ยเตรียมไว้ให้แล้ว นะครับน้ำเปล่าด้วยไหมหรือว่าอะไรนะนะครับเมื่อวานนี้ก็นั่งคุยกันเนี่ย นะครับนะก็ก็ว่ากันไปเพราะว่าคือพี่โจ๊กเนี่ยแกอยู่เฉยๆไม่ได้เพราะอยู่เฉยๆแกไม่ได้เป็นอ่ะ แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเลือกอ่าเขาจะมีการเลือกผบตรกันเนี่ยหลังจากกันยาไปแล้วอาจจะประมาณธันวงธันวาหรืออะไรก็ได้ผบตรคนใหม่ถ้ารอบนี้ไม่ได้เนี่ยรอยาวเลยพี่โจ๊กบอกไอ้ห่ากูรอไม่ไหว งานนี้กูต้องเร่งฟ้องดำเนินคดีเดินสายไปอยู่เฉยๆคงแย่ คงไม่ได้เป็นแล้วครับ นะครับแรกๆก็ นะเอ่อต่อศักดิ์กับสุรเชษฐ์ทะเลาะกันตอนนี้เปลี่ยนนะจบไปแล้วต่อศักดิ์สบายแล้วเขากลับมาแล้วเดี๋ยวเขาก็ได้ข่าวมาข่าวลือนะว่าประมาณสิ้นเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าเขาก็น่าจะลาออกจากราชการและไปรับตำแหน่งใหม่ นะครับไปรับตำแหน่งใหม่ซึ่งตำแหน่งใหญ่เลยครับระดับรองครับ ตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งนี้ถ้าไปรับตำแหน่งแล้วเนี่ย ผมว่า ใครจะไปดำเนินคดีเขาลำบากผมผมพูดแค่นี้แล้วกันนะว่าพี่ต่อศักดิ์เนี่ยผมได้รับข่าวลือมานะเมื่อวานเนี่ยผมได้มีโอกาสได้คุยกับคนบางคนนะก็คือว่าพี่ต่อศักดิ์เนี่ยวันที่สามสิบเดือนนี้อีกไม่กี่วันวันนี้เท่าไหร่ล่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบห้าก็อีกห้าวันหกวัน ได้ข่าวลือว่าพี่ต่อศักดิ์จะลาออกจากราชการ หลังจากนั้นไปรับตำแหน่งใหม่เป็นตำแหน่งรองเป็นตำแหน่งใหญ่เลยซึ่งดูแล้วเนี่ย คงไม่มีใครกล้าแตะต้องแล้วผมพูดแค่นี้แล้วกัน นะครับนะเพราะว่าวันนี้ได้ข่าวพี่โจ๊กก็จะไปหาพี่ต่อศักดิ์ ว่าพี่เป็นผบตรแล้วก่อนพี่จะไปรับตำแหน่งใหญ่ นะพี่ช่วยน้องหน่อยช่วยเซ็นยกเลิกคำสั่งของอ่าบิ๊กต่ายกิตติรัตน์หน่อยเพราะมันให้ผมออกจากราชการครับพี่ก็คงอาจจะต้องไปยกมือไหว้นะครับซึ่งไม่รู้ว่า ต่อศักดิ์นี่เขาจะเซ็นให้โจ๊กหรือเปล่า มันพูดยาก ทุกอย่างแม่งมีราคาที่ต้องจ่าย นะครับนะฝรั่งบอกทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่าย everything uh, got a price everything have a price คือทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่าย จากรองจะเป็นผบตรเนี่ยเลื่อนชั้นเนี่ยแม่งก็มีราคาที่ต้องจ่าย คำว่าราคาที่ต้องจ่ายไม่ได้หมายถึงตังค์แต่มันหมายถึงบุญคุณหมายถึงทุกอย่างอะ ผมก็ไม่รู้ว่าพี่ต่อศักดิ์แกจะเซ็นให้โจ๊กไหมเห็นได้ข่าวว่าโจ๊กจะไปหาพี่ต่อวันนี้เพราะพี่ต่ออีกห้าวันได้ข่าวลือว่าแกก็จะลาออกจากราชการไปรับตำแหน่งใหญ่แล้วนี้คงไม่มีใครจะไปพูดถึงท่านแล้วล่ะเพราะว่าท่านจะไปอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่โตอะเท่าที่ผมทราบมานะ นะครับนะผมพูดไม่ได้นะครับนะ อืม ก็ดูกันต่อไปครับชิงความได้เปรียบกันทุกคนแม่ก็อยากเป็นผบตรคราวนี้ก็ ตอนนี้คู่ชกก็กลายเป็น สุรเชษฐ์กับกิติรัตน์ นะแล้วพอสองคนทะเลาะกันมาบิ๊กต่ายตอนแรกจะได้เป็นผบตรตอนนี้แม่ก็เริ่มเหนื่อยนะเห็นได้ข่าวจะมีการไปเร่งคดีที่ปปช นะพี่น้องสื่อมวลชนลองตามนะเขาจะไปเร่งคดีที่ปปชเกี่ยวกับเรื่องอะไรตึกหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรต่างๆไปเร่งแล้วก็เร่งให้ชี้มูลอ่าอ่าบิ๊กต่ายหรือเปล่าเราไม่รู้นะเห็นแหล่งข่าวลือมานะ จะไปเร่งปปชชี้มูลไม่รู้ใครไปเร่งไม่รู้ นะครับนะเร่งชี้มูลทำไปทำมาแม่งก็รองผบตรแทบจะทุกคนหามีคดีติดตัวกันหมด บางคนก็รอเสียบอยู่ตัวเนี้ยนอกจากบิ๊กต่ายนะ ก็ไปรองผบตรเอาเสือกไปโดนคดีน้ำมันเถื่อนก็ไปอีก หาว่าไอ้พวกน้ำมันเถื่อนไปลูกน้องตัวเองอีก อ่าโดนกล่าวหาโดนอะไรต่างนะแต่พยานหลักฐานก็ยังไปไม่ถึง อ้าวคนนี้ก็เอาชิบหายมัวหมองอีกก็ไล่กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนบางคนก็บอกว่าผบตรคนต่อไปอาจจะเป็นม้ามืดนะอาจจะชื่อจวบหรือเปล่าหรือประจวบนะเขาลือกันนะผมก็ไม่รู้อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวงการตำรวจตอนนี้เราจะสังเกตนะใครที่แม่งเป็นรองผบตรเนี่ย นะมันมีโอกาส มันมีโอกาสที่จะขึ้นเป็นผบตรตอนเนี้ยเมื่อวานนี้ผมได้คุยกับแหล่งข่าวตำรวจมาเขาบอกว่าทุกวันนี้แม่งเย็บปากหมดเลย เย็บปากคูปากแม่งเงียบเลยไอ้พวกรองผบตรตอนนี้ทุกคนแม่งเงียบเพราะอะไรเพราะแต่ละคนนั้นข่าวลือเขาบอกแม่งแผลเพียบ ผ่านสงครามไปรบมานี่สะเก็ดเต็มหลังเลยบางคนแผลเป็นบางคนแม่งแผลใหม่ๆบางคนแม่งเกี่ยวกับเรือน้ำมันหายอีกอะไรต่าง บางคนก็เกี่ยวกับการอนุมัติ สร้างตึกหนึ่งเก้าหนึ่งบ้างอะไรบ้างเรื่องอยู่ปปช ว่าพี่ว่าที่ผบตรแต่ละคนบางคนก็ถูกกล่าวหาเรื่องบัญชีม้าบางคนถูกกล่าวหาเรื่องฟอกเงินบางคนถูกกล่าวหาจัดซื้อจัดจ้างตึกอุปกรณ์บางคนถูกกล่าวหาเกี่ยวข้องกับน้ำมันเถื่อนโอ้โหแม่งบานเลย หรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแม่งจะหารองผบตรที่ไม่มี แผลเป็นแผลสดหรือเปล่าอย่างไรพี่น้องครับ